ต่อไปนี้เราจะใช้อุปกรณ์อะไรได้ในการเล่นคอนโซล PlayStation นะฮะด้วยพระเอกของเรา สอง ตัวนี้เลยไม่ GIMX และ Drivehub นั่นเองมันดูตัวแรกก่อน GIMX เนี่ยจะเป็นตัวแปลงสัญญาณให้เราสามารถใช้เล่นบนคอนโซลได้ แปลงสัญญาณจากอะไรจากพวงมาลัยเนี่ยแหละไปเข้าคอมพิวเตอร์พวงมาลัย paddle เกียร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสาย ยู เอส บี เนี่ยไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วไอ้ตัวเนี้ยจะใช้ driver จากคอมพิวเตอร์แปลงสัญญาณให้เป็นสัญญาณของ Logitech จี ยี่สิบเก้า ไปเข้าคอนโซล PlayStation ทำให้เราใช้พวงมาลัยทำให้เราใช้ไอ้ห่าเฮ้ยลิ้นพันมาแม่งพวงมาลัยอะไรก็ได้ <laughs> ทำให้เราใช้พวงมาลัยอะไรก็ได้ในการเล่นนั่นเอง ตอนนี้ยังไม่ support Play ห้า ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้ไปใช้เล่นกับ Play ห้า เราจะเล่นได้ประมาณ หกถึงแปด นาที แล้วมันจะเกิดอาการประมาณนี้ ไม่สามารถ control พวงมาลัยได้ เออ ไม่สามารถ control อะไรได้เลย เราจึงต้องใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยก็คือ Drivehub จริงๆ Drivehub เนี่ยสามารถใช้กับ Play ห้า ได้นะ แต่ทีเนี้ยเนื่องจาก Drivehub เนี่ยมันเป็นตัวแปลงเหมือนกันแต่มัน support ค่อนข้างน้อย support เฉพาะส่วนที่เขามีในใน list ในรายการหน้าเว็บไซต์นั่นเอง รวมถึง Simagic และ Simucube ที่ยังไม่ support ไม่เหมือนตัวนี้ GIMX มันใช้ driver จาก Windows มันก็เลยเจอแทบทุกพวงมาลัยทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นแป้นเหยียบเบรกคันเร่งอะไรก็แล้วแต่เกียร์ support หมด เราเลยต้องใช้ตัวนี้ GIMX แปลงสัญญาณเป็น Logitech จี ยี่สิบเก้า มาเข้า Drivehub แล้วก็จาก Drivehub ไปเข้า Play ห้า จะทำให้เราสามารถเล่นได้มากกว่า แปด นาที ไอเนี้ยต้องซื้อที่เว็บผู้ผลิตนะ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ประมาณ สามพัน ส่วนวิธีการต่อเนี่ยมันมีพอร์ตเยอะแยะมากมาย ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะ ส่วน GIMX เนี่ยมันจะมี detail ในการ config ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรคุยแล้ว แล้วเจอกันคลิปถัดไป See you again.